ได้เลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะพร้อมเนาะอ่ะเดี๋ยวเสี่ยวข่าว
ค่ะ
คนเยอะจังโอเคครับ
วันนี้เลย King Power Birthday
ครับ
ห้าปี
สามสิบห้าปียิ่งใหญ่เลย
ก็ยิ่งใหญ่จริงสมคำล่ำลือนะฮะ
อืม
มี จากที่เราเห็นคือมีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับผม แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าใครที่แบบอยู่กับ King Power มาเป็นนานก็จะรู้ว่าแบบโหนี่คือแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาครับผมกับอ่า festival นี้นะมันมีความเป็น Delight and Surprises นะครับยังไงก็มาและเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
วันนี้เราก็มีความพิเศษมาจากแฟนๆด้วย
ครับผม
เป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ
ก็วันนี้มีโชว์ Feeling Good ครับผม ซึ่งเป็นโชว์ที่เราเล่นไว้ในอ่าครับผมเอาไม่เกี่ยวผมนะ
เอาไม่เดี๋ยวอีก
ครับผม Feeling Good ซึ่งเป็นเป็นโชว์หนึ่งที่เราเคยร้องไว้ในคอนเดี่ยว แต่วันนี้เรามาตีความในรูปแบบใหม่ มีความเป็น
อืม
delight มีความเป็น surprise มี happy อ่า celebration ครับผมมันมีความแบบเนี่ยมันมีความแบบ happy ความอบอวลอยู่ ก็คือจะตีความอีกแบบหนึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยแบบ choreograph dancer หรือว่าแบบต่างๆที่มันแตกต่างไปก็เป็นมุมใหม่ๆครับ
ได้โชว์กับน้องเนยอาโปแล้วก็ต้าเหนิงด้วยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไง
กับโชว์นี้
ก็เอ่อดีครับผมรู้สึกว่าได้เจอแบบพี่ๆน้องๆที่เราเคยเจอกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน้องเนยอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อต้าเหนิงอิงฟ้าหรือว่าหมูนั่นเองนะฮะครับผมแล้วก็เจอคุณแมวอโปด้วยยายเหมียวยายเหมียวโปนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าเออคิดถึงแล้วก็ได้มาทำโชว์กันก็รู้สึกดีนะ
อืม
แฟนๆดีใจมาก moment ที่แบบอืมยืนอยู่ด้วยกันบนเวทีกับอาโปครั้งหนึ่ง
ก็ผมก็ดีใจนะผมรู้สึกว่าผมก็นึกถึงช่วงเวลาเก่าวันนี้ก็เจอพี่พี่ปอนแล้วก็เจอพี่โปแบบเหมือนพอได้มายืนบน stage กันก็เออคิดถึงช่วงเวลาก็ได้ได้โชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็สนุกครับผมแล้วก็ขอบคุณโมที่พาพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้ครับ
เหมือนหลายๆ moment แบบเขาจับจิ้นว่าเป็นเพื่อนซีเรือผี
อ๋อเรือผีเหรอครับใครจะแล่นล่ะทีเนี้ย
ใครจะนำเนาะ
ใครจะแล่นอ่ะ
เออ
เออครับผมก็เอาว่าคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับผมสองวันนี้สองแมวตัวนี้นะฮะ
อืม
เออ
มีโอกาสที่เราจะได้ขึ้นโชว์ด้วยกันอีกไหม
ก็คิดว่าอนาคตก็คงมีอะไรบางอย่างมาให้สนุกแหละแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูครับผมยังไม่ยังยังไม่รู้ครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็สนุกได้เจอเพื่อนสนุกมากครับ
อืม แต่ที่แน่ๆปีทองเราจริงๆตั้งแต่
ปีทองมาก
ครับ
ต้นปีจนถึงวันนี้
ครับผม
รับงานไม่หยุด
คิวงานแน่นมากทำงานเหมือนร้อนเงิน
เยอะมากเออ
เอ่อทำงานเหมือนแบบว่าติดติดหนี้แบบเออประมาณสามพันล้าน
ติดหนี้ อืม
แต่จริงๆคือไม่ใช่แหละผมว่าไม่ชอบอยู่นิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
การได้ทำงานกับหลายๆอย่างในภาพยนตร์หรือว่าหรือเพลงก็ตามอะไรเงี้ยได้ได้โชว์กับศิลปินแบบปีนี้เหมือนปีความฝันอะได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ที่หลากหลายมากที่อยากทำแล้วมันได้ทำในปีเดียวซึ่งก็โหแล้วมันยังไม่จบปีด้วยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยดีจังเว้ยเอ้ยปีเนี้ยครับ
อืมตอนแรกนึกว่าทำทำงานเพื่อเก็บเงินจะแบบทำซีรีส์
อ๋อ
ทำหนังของตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับจริงๆทำงานด้วยความชอบของตัวเองล้วนๆเลยอะไรเงี้ยก็แค่อยากทำงานอยากร้องเพลงอยากทำงานเนี้ยงานงานศิลป์อะไรเงี้ยผมก็
อืม
คือมันมีช่วงเวลาที่มันไม่ได้ทำไงแต่พอได้ช่วงเวลาที่ได้ทำก็รู้สึกว่าเออ เอาให้เต็มที่
มีอะไรที่เจฟอยากทำ ที่ยังไม่ได้ท
เอ่อซีรีส์อย่างตัวเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ทำครับผมแล้วก็จริงอยากเล่นภาพยนตร์อีก
อืม
อยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นซีรีส์หรืออยากอยากพากย์เสียงอะไรเงี้ยอยากอยากลองดู
แล้วงานหนังมีติดต่อมามีไหม
มีมีครับมีครับก็ตอนนี้ก็ดูลองยังดูบทอยู่ว่าว่าอันไหนอย่างที่แบบผมก็จะค่อยๆเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้น เราจะ dedicate เวลาเรากับภาพยนตร์เรื่องนึงค่อนข้างจะต้องแบบ ถี่ถ้วนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้งานออกมาดีจริงๆโดยที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาแค่นี้เราให้เขาไม่พอหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้มันดีจริง
ตอนนี้งานเจฟของงานของเจฟเองอ่ะมันแน่นขนาดไหน
นั่นขนาดก็ก็ยัง คือมันในมันมีวันพักครับแต่ว่าวันพักเหล่านั้นน่ะมันก็จะประกอบไปด้วยการ ประชุมและตัดสินใจและเขียนเพลงและต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี เพลงอะไรฮะอ๋อยังไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าคือคือเนี่ยทุกวันที่มันมีวันพักมันก็จะมีงานเหล่านี้แต่ว่าอีเวนต์ใดๆก็ตามก็ยังมีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้นั่นจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำงานมันมันเหนื่อยหรืออะไรก็เลยรู้สึกว่าโอเค ใช่
พอมีบทเข้ามาแบบเนี้ยเรามีการเลือกบทยังไงบ้างคะเจฟ
แล้วแบบ
หลับตาจิ้มเหรอ
เออ
เอ่อผมใช้วิธีการ ดูแหละว่า เนื้อเรื่องทั้งทั้งหมดมันเป็นยังไงอ่าแล้วเรารู้สึกชอบไหมเรารู้สึกเข้ากับตัวละครได้ไหมเรารู้สึกว่ามัน feel กับตัวละครทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยก็คุยกับทีมต่อ
อืม
ว่าแบบเออทุกคนเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน
แสดงว่าเราใช้เวลาคิดในแต่ละงานที่เรารับค่อนข้างนานเหมือนกันใช่ไหม
ค่อนข้างนานเลยจริงๆนานมากด้วยครับก็คือแบบใช้เวลากับมันอยู่ประมาณนึงเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการตัดสินใจแบบชั่วครู่แล้วบางทีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจะใช้
อืม
เวลาในการตัดสินใจเยอะหน่อยวันแรกรู้สึกว่าเออเราอยู่มาสักสิบวันสิกลับมากลับมามองว่าเออมันยังเป็นสิ่งที่เราเลือกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืม ตรองแต่ตรอง
ใช่
อืม
แล้วซีรีส์ตอนนี้ซีรีส์ของตัวเองตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างพอจะแย้มได้
เสียงเหินยังไงเพิ่งร้องเพลงมา ตอนนี้ก็ develop script อยู่ครับแล้วก็เรื่องบทแล้วก็ เรื่องส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วมันแบบไม่ค่อยกังวลเรื่องอะไรเหลือแค่เรื่องบทให้เสร็จแล้วก็เรื่อง pre-production ก็โอเคแล้ว
สำหรับผลงานหนังของเราประสบความสำเร็จมากที่เราเล่นไปด้วย
ครับ
ได้ไปฉายต่างประเทศด้วยเทศกาลหนังเปิดโลก
ครับ ใช่
สำหรับเจฟรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจครับภูมิใจแทน เพื่อนๆด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยที่เขาฝ่าฟันกันมาแบบเหมือนการปลูกต้นทุเรียนจริงอ่ะที่กว่ามันจะออกดอกออกผลมันใช้เวลานานแต่ว่าพอมันออกมาแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยอร่อยอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราภูมิใจแล้วอยากให้ทุกคนชิม ก็ขอบคุณที่มีหนังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ทำให้เราได้เข้าไปสู่โลกที่วันนี้ทุกวันนี้ยังฟังเพลง soundtrack ก็ยังรู้สึกคิดถึงอ่ะคิดถึงตัวละครคิดถึง mood อยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอเข้า stream แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงใช่
อืมมาพูดถึง
เพลงเพลงประกอบเราก็ยังแบบว่านะติดชาร์ตยาวนานมากสำหรับเพลง
ครับ ก็ด้วยด้วยความที่ทุกคนสนับสนุนแหละทุกคนชื่นชอบแล้วก็แต่ละคนอาจจะคิดถึง ทองคำคิดถึงหมูคิดถึงจิงนะแม่สีดาหรือพี่เสกอาจจะทุกคนอาจจะกดด่านิดนึงไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เตอร์โอเคแต่ว่า แต่ว่าคือทุกคนอาจจะคิดถึงทุกตัวละครในเรื่องแล้วก็เลยอยากจะกลับไปเหมือนผมเองก็ผมก็รู้สึกว่าโอ้แบบพอฟังทีไรก็รู้สึกถึงช่วงเวลานั้นทีอย่างเงี้ยแล้วพอเอาเพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ตก็ก็คิดถึงเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คงมีมวลเดียวกันที่แบบ เออเราจะหามวลนี้ได้จากที่ไหนนอกจากเรื่องมัน หรือว่าเพลงนี้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้ยังมีซิงเกิลที่เราเตรียมแบบจะแย้งจะปล่อย
มีครับผมพยายามจะทำอัลบั้มอยู่แต่ว่า คือด้วยความที่ แบบ เวลามันค่อนข้างจำกัดมากๆอะไรเงี้ยแต่เราจะมีเพลงที่เป็นปล่อยเป็นภาษาอังกฤษมาซึ่งได้จะได้ฟังกันเร็วๆนี้แล้วเป็นเพลงที่สำหรับผมก็ค่อนข้างใหม่ในในตัวเองเหมือนกันที่ทำเพลงเป็นสไตล์นี้ออกมาเพราะว่าอยากจะลอง explore อะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นเพลงสากลเพียวอะไรแบบภาษาอังกฤษไม่มีเวอร์ชันไทยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เป็น อี พี ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย
เป็น mood แนวไหนพอจะบอกได้ไหม
เป็นสามช่าครับ
โอเคเราจะได้เห็น
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะได้เห็นเทปเต้น
เต้นเต้น
เห็นเงียบกันกลัวไม่หายใจเมื่อกี้ก็เลย ครับก็จริงๆเป็นเป็นแบบว่า
อืม
มีความเป็นแบบ future มีความเป็นเบสที่ที่ เราได้ฟังดื่มๆแล้วมีความเป็นแบบ Andy Drop อะไรเงี้ยเพลงเนี้ยมันจะมีความ
อืม
มีกลิ่นใกล้ๆกันแต่ว่าจะมีความ เร็วกว่ามันจะเร็วกว่า นะฮะสะกิดกันยังไง
ก็เดี๋ยว ไม่ไม่ก็เร็วๆนี้เนาะเร็วๆนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เร็วๆนี้เราได้ฟังกันเนาะ
จบค่ะบอกอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานหน่อยค่ะพี่ค่ะ
ครับผมก็จริงๆฝากอยากฝากก่อนเลยครับผม Power ครับผม Delight and Surprises ครับผม
อืม
ผมเกลียดผมเกลียดพี่เขาบอกว่าเห็นไหม
เงอะ
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
โอเค นะครับผมก็ก็ฝากเอ่อ Delight and Surprises ด้วยครับผมก็เอ่อเป็นงานหนึ่งที่เราทุกคนรอตลอดผมก็รอตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็เป็นงานหนึ่งที่แบบ เรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ฝากพวกเราด้วยนะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็น King Power หรือว่าพวกเราเจฟอโปต้าเหนือหมีเนยหรือว่าอิงฟ้าเองก็ตามนะครับผมซึ่งก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกในวันนี้ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของผมเองซึ่งก็คือวิมานหนามสามารถรอดูได้ในสตรีมมิ่งหรือว่าต่างประเทศก็ยังมีตอนนี้เพิ่งเข้าไปฉายใน ที่ต่างๆอยู่ครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะออกด้วยแล้วก็จริงเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือจะเป็นตัวปิดของอัลบั้ม Space Shuttle Number eight ก็เดี๋ยวไงก็ฝากรอติดตามด้วยแล้วก็ Happy Ending ครับผม ครับผมแต่ปีนี้ไม่ไม่จบเดี๋ยวลองรอดูมีอะไรอีกครับผม
โอเค
ครับ
ครับอ่ะอินเสิร์ตครับ
เจฟ